เวลาที่เรานึกถึงคำว่า ความมั่งคั่งของชุมชน ภาพในหัวส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นตึกสูงๆ โรงงานใหญ่ ๆ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมจะบอกว่าทรัพย์สินที่แท้จริงของชุมชนเนี่ย มันซ่อนอยู่ในดิน ในน้ำ หรือในภูมิปัญญาที่เราเห็นกันทุกวันล่ะครับ ทีนี้คำถามสำคัญมันก็เลยอยู่ที่ว่า แล้วอะไรล่ะ คือแหล่งความมั่งคั่งที่แท้จริงของชุมชน อะไรกันแน่ที่ทำให้ผู้คนมีความสุข แล้วก็มีชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน วันนี้เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ คำตอบอาจจะน่าประหลาดใจนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย มันคือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานี่แหละค่ะ เป็นของพื้นๆในชีวิตประจำวัน ที่เราอาจจะมองข้ามไปด้วยซ้ำ มันไม่ใช่เรื่องโรงงานอุตสาหกรรมอะไรเทือกนั้นเลย แต่เป็นอะไรที่ใกล้ตัวกว่านั้นมากๆ เอาละครับ เรามาเริ่มจากการปรับมุมมองกันก่อนเลยดีกว่า คำว่า wellness หรือที่เราเรียกกันว่าความอยู่ดีมีสุขเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงแค่การไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ แต่ภาพมันใหญ่กว่านั้นเยอะเลย มันคือคุณภาพชีวิตโดยรวมของเราเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร่างกาย อารมณ์ ความสัมพันธ์ในสังคม ไปจนถึงสภาพแวดล้อมที่ดี ทั้งหมดนี้แหละครับ คือความมั่งคั่งที่แท้จริง เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก เรามาลองใช้เครื่องมือง่ายๆ กันดูดีกว่าครับ นั่นก็คือกรอบความคิดที่เรียกว่า 4 เสาหลักของชุมชน ซึ่งจริงๆ แล้วมันก็คือการมองทุกอย่างผ่านปัจจัย 4 ที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนั่นเอง ใช่แล้วครับ ที่อยู่อาศัย อาหาร เครื่องนุ่งห่ม แล้วก็ยารักษาโรค สี่อย่างนี้ไม่ใช่แค่ของจำเป็นพื้นฐานนะครับ แต่มันคือโครงสร้างหลักเลยนะที่ค้ำจุนทุกชุมชนเอาไว้ และเป็นเหมือนพิมพ์เขียวที่กำหนดศักยภาพทั้งหมดที่จะตามมาเลยทีเดียว โอเค เรามาเริ่มกันที่เสาหลักต้นแรกกันเลย นั่นก็คือที่อยู่อาศัย ซึ่งรูปแบบของมันเนี่ยได้กำหนดวิถีชีวิตของผู้คนอย่างชัดเจนมากๆเลย โดยเฉพาะเมื่อเราลองเอาชุมชนเมืองกับชุมชนชนบทมาเทียบกันดู จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าโครงสร้างที่อยู่อาศัยเนี่ยมันส่งผลโดยตรงต่อการใช้ชีวิตในสังคม และการออกแบบบริการต่างๆ เลย อย่างในเมืองใหญ่ การใช้ชีวิตในคอนโดสูงๆ หรือที่เรียกว่าแนวดิ่ง มันก็ทำให้การเจอหน้าพูดคุยกับเพื่อนบ้านน้อยลงไป แล้วพอเจ็บป่วยขึ้นมา การเข้าถึงหมอก็ท้าทายกว่า อาจจะต้องมีนวัตกรรมอย่างคลินิกในตึกไปเลย แต่พอเราตัดภาพมาที่ชุมชนชนบทที่อยู่กันแบบแนวราบนะครับ ความสัมพันธ์มันก็จะใกล้ชิดกว่ากันเยอะ การจะไปสถานีอนามัย หรือว่ามี อสม. มาเยี่ยมที่บ้านเนี่ย มันก็เข้าถึงได้ง่ายกว่ามากๆ เลย ไปกันต่อที่เสาหลักต้นที่ 2 กันเลยครับ นั่นก็คือ อาหาร เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องกินให้อิ่มท้องนะครับ แต่มันคือหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจฐานรากเลยทีเดียวล่ะ คืออย่างนี้ครับ ในพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยซึ่งเป็นแหล่งเกษตรกรรมสำคัญเลยนะ พืชผลที่ปลูกในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นข้าว มันสำปะหลัง หรือว่าผักผลไม้ต่างๆ เนี่ย มันกลายเป็นวัตถุดิบที่สร้างมูลค่าได้มหาศาลเลย บางอย่างเนี่ยถึงกับกลายเป็นสินค้า GI หรือสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ที่สร้างชื่อเสียงแล้วก็สร้างตัวตนให้พื้นที่นั้นๆ อย่างข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ทีนี้พอมีการเอามาแปรรูปด้วยนวัตกรรมใหม่ๆ มันก็เกิดเป็นอาชีพเป็นรายได้ที่มั่นคงขึ้นมา แล้วพอเศรษฐกิจท้องถิ่นมันแข็งแกร่ง คนรุ่นใหม่ที่เคยไปทำงานในเมือง ก็เริ่มอยากจะกลับมาพัฒนาบ้านเกิดของตัวเองแล้ว ทีนี้เราจะมาดูกันต่อว่า ภูมิปัญญาดั้งเดิมที่เกี่ยวกับอีกสองเสาหลักที่เหลือ คือเครื่องนุ่งห่มกับยารักษาโรคเนี่ย มันสามารถถูกเปลี่ยนโฉมให้กลายเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจในยุคใหม่ได้ยังไงบ้าง มาถึงเสาหลักที่ 3 ครับ เครื่องนุ่งห่ม ถ้าเราลองนึกภาพย้อนไปในอดีตนะครับ การทอผ้า ปลูกฝ้าย เลี้ยงไหม ทั้งหมดนี้คือทักษะพื้นฐานในครัวเรือนเลย ที่ส่วนใหญ่ก็ทำเพื่อใช้กันเอง ไม่ได้ทำเพื่อขายเป็นหลัก แต่ว่าภาพนั้นมันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงแล้วครับ จากของใช้ธรรมดาในบ้าน มันได้กลายมาเป็นสินค้าแฟชั่นที่มีมูลค่าในตลาดโลกไปแล้วครับ คือทักษะการทอผ้าพื้นเมือง โดยเฉพาะผ้าไหม กับผ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาติ ของทางภาคอีสานเนี่ยกำลังถูกเอามาต่อยอดในสิ่งที่เราเรียกว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์ มันไม่ได้เป็นแค่ผ้าผืนๆอีกต่อไปแล้ว แต่กลายเป็นเสื้อผ้าแฟชั่น กระเป๋าหรือเครื่องประดับที่สวยงามมากๆ นี่แหละครับคือการเปลี่ยนมรดกทางวัฒนธรรม ให้กลายเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ และเสาหลักต้นสุดท้ายยารักษาโรคก็เหมือนกันเลยครับ จากเดิมที่เรามีหมอพื้นบ้านที่ใช้สมุนไพรในท้องถิ่น ทุกวันนี้ภูมิปัญญาเหล่านั้นสามารถพัฒนาไปสู่ผลิตภัณฑ์สุขภาพ เพื่อส่งออกไปทั่วโลกได้เลย แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของมาตรฐาน และการรับรองจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือ เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจในตลาดที่มันกว้างขึ้นนั่นเอง เอาล่ะครับ เราได้เห็นเสาหลักทั้ง 4 ไปแล้ว แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยมันตั้งอยู่บนรากฐานเดียวกันที่สำคัญที่สุด ซึ่งเป็นตัวกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างในชุมชนเลยก็ว่าได้ มันมีคำกล่าวที่ว่า ความหลากหลายทางชีวภาพของพื้นที่ คือสิ่งที่กำหนดวิถีชีวิต วัฒนธรรม และเศรษฐกิจ ซึ่งผมว่ามันสรุปแนวคิดนี้ได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะ เพราะว่าศักยภาพของชุมชนเนี่ยมันถูกกำหนดโดยสภาพแวดล้อมโดยตรงเลยครับ รากฐานของทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ มันเริ่มต้นจากดิน ชนิดของดิน แร่ธาตุในหิน มันคือตัวกำหนดด่านแรกเลยว่า เอ พืชชนิดไหนจะเติบโตได้ที่นี่ ต่อมาก็คือสายน้ำที่หล่อเลี้ยงผืนดินนั้น ไม่ว่าจะเป็นน้ำจืด น้ำเค็ม หรือว่าน้ำกร่อย สิ่งนี้เองครับ ที่กำหนดระบบนิเวศทั้งหมด รวมไปถึงวิถีชีวิตของผู้คนที่ผูกพันอยู่กับสายน้ำด้วย และสุดท้ายเลยก็คือ อากาศ ความสูงต่ำของพื้นที่ ภูมิอากาศจะเป็นตัวตัดสินเลย ว่าสิ่งมีชีวิตแบบไหนกันแน่ที่จะสามารถเติบโตงอกงามในสภาพแวดล้อมแบบนี้ได้ ดังนั้นระบบนิเวศของแต่ละชุมชนเนี่ย มันก็เลยเป็นการผสมผสานที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ ระหว่างองค์ประกอบที่มีชีวิต อย่างคน สัตว์ พืช กับองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิต อย่างดิน น้ำ แล้วก็สิ่งปลูกสร้าง คือทุกอย่างมันเชื่อมโยง แล้วก็ส่งผลกระทบถึงกันและกันหมดเลย และการผสมผสานที่ไม่เหมือนใครของภูมิศาสตร์และสิ่งมีชีวิตนี่แหละครับ คือทรัพย์สินที่ซ่อนอยู่ หรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นรหัสต้นทางที่แท้จริงของชุมชนเลย มันเป็นที่มาของอัตลักษณ์ วัฒนธรรม และก็ศักยภาพทางเศรษฐกิจทั้งหมดเลยครับ พอเราเข้าใจกรอบความคิดนี้แล้ว คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจก็คือ ในชุมชนที่เราแต่ละคนอาศัยอยู่เนี่ย มีความมั่งคั่งแบบไหนซ่อนอยู่บ้าง ถ้าลองมองไปรอบๆตัวดีๆ บางทีอาจจะพบคำตอบที่น่าทึ่งมากๆเลยก็ได้นะครับ